สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวเกษตรพันล้านทุกท่านนะครับผม วันนี้นะครับแอดมินได้ยินเรื่องราวกับ cptpp นะครับ ที่เป็นความตกลงหุ้นส่วนทางเศรษฐกิจภาคพื้นแปซิฟิกนะครับ ได้ยินมาว่านะครับ จะมาผูกขาดนะครับสินค้าทางการเกษตรครับก็จะมาเหมือนมาขโมยทรัพย์สินพวกสิทธิทางพันธุกรรมของพันธุ์พืชนะครับแอดมินก็เลยจะมาสรุปนะครับลองเอารายละเอียดต่างๆนะครับ มาสรุปให้ฟังให้เข้าใจง่ายๆนะครับเผื่อเพื่อนคนไหนที่ยังไม่เข้าใจนะครับ มาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวสรุปง่ายๆสั้นๆนะมาดูกันครับว่าเราได้รับผลกระทบนะได้ผลประโยชน์หรือเสียผลประโยชน์ตรงไหนนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยครับผม
CPTPP Comprehensive and Progressive Agreement of Trans-Pacific Partnership ความตกลงหุ้นส่วนทางเศรษฐกิจภาคพื้นแปซิฟิก 11 ประเทศสมาชิก ได้แก่ ญี่ปุ่น เม็กซิโก ออสเตรเลีย เวียดนาม แคนาดา บรูไน นิวซีแลนด์ ชิลี เปรู มาเลเซีย สิงคโปร์ ญี่ปุ่น cptpp เนี่ยตกลงกันเรื่องอะไรนะครับ ก็จะมีอยู่ 2 เรื่องนะครับ มีการค้าเสรีนะครับ กับมาตรฐานและกฎระเบียบนะครับ การค้าเสรีเนี่ยนะครับจะมี 3 หัวข้อหลักๆ ก็คือการค้า การบริการ และการลงทุนนะฮะ ส่วนมาตรฐานและกฎระเบียบเนี่ยจะมีอยู่ 4 หัวข้อด้วยกันก็คือ คุ้มครองทรัพย์สินทางปัญญานะครับ มาตรฐานแรงงาน กฎหมายสิ่งแวดล้อมนะครับ แล้วก็กลไกแก้ไขข้อพิพาทระหว่างรัฐบาลและนักลงทุนครับ
UPOV 1991เนี่ยจะคุ้มครองพวกส่วนพันธุ์ จะคุ้มครองนะครับ ส่วนขยายพันธุ์นะครับ กิ่งตานะครับพวกเมล็ดต่างๆนะครับของพืชนะครับ ผลผลิตรวมไปถึงผลิตภัณฑ์ด้วยนะครับ คุ้มครองพืชทุกชนิดเนี่ยภายใน 10 ปี คุ้มครองพืชทั่วไปเนี่ยภายใน 20 ปีนะครับ พืชยืนต้นภายใน 25 ปีนะครับ ส่วนพืชพันธุ์ใหม่นะครับ สายพันธุ์นะครับที่มีลักษณะพันธุกรรมสำคัญนะครับ มาจาก พันธุ์ที่ได้รับการคุ้มครองนะครับ จะคุ้มครองในส่วนนี้ด้วยนะครับ เพิ่มเติมเงื่อนไขที่เข้ามานะครับ ก็จะมีไม่สามารถเก็บปลูกพันธุ์ต่อได้นะครับ บางส่วนหรือทั้งหมดนะครับ อันนี้เป็นสิทธิของเกษตรกรนะครับที่ไม่สามารถเข้าไปยุ่งหรือไปจัดการอะไรได้นะครับ ซึ่งส่วนนี้เองนะครับทำให้เมล็ดพันธุ์นะครับ ต่างๆนะครับ เมื่อเข้าเงื่อนไขตรงนี้แล้วนะครับ ก็จะกลายเป็นของกลุ่มนายทุนหรือของกลุ่มนี้โดยตรงนะครับทำให้นะครับเกษตรกรเนี่ยไม่พอใจนะครับ เมล็ดพันธุ์แทนที่จะเป็นของทุกๆคนเนาะกลับเป็น ของคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งเนี่ยครับทำให้มันเกิดข้อบิดเบือนหรือข้อพิพาทตรงนี้ขึ้นมานะครับ ซึ่งความเป็นจริงแล้วก็ไม่ควรจะเป็นอย่างนั้นนะครับ เหตุนี้เองทำให้ไม่ผ่านการยอมรับนะครับของเกษตรกรทั่วไปนะครับ UPOV 1991 กฎหมายสิทธิบัตรนะก็รวมไปถึงทรัพย์สินทางปัญญา คุ้มครองใครคุ้มครองนักลงทุนกับบริษัทเมล็ดพันธุ์ เห็นไหมครับ บริษัทเจ้าของสิทธิบัตรเนี่ยห้ามไม่ให้เก็บพันธุ์ส่วนใดๆ และก็สายพันธุกรรมนะครับ ห้ามคัดเลือกสายพันธุ์จากแหล่งปลูกนะครับ ห้ามเก็บส่วนใดๆไปใช้ในการปรับปรุงหรือวิจัย เห็นไหมฮะ ก็นะครับมาดูพรบคุ้มครองพันธุ์พืชปี 2542 นะฮะ อนุญาตให้เกษตรกรนะครับ เก็บและใช้นะครับ พันธุ์พืชคุ้มครองที่เป็นผลผลิตในแปลงของตนนะครับ เพื่อการเพาะปลูกนะครับ อาจจะเป็นในฤดูกาลถัดไปได้นะครับ ตรงนี้นี่เองนะครับ ก็จะเป็นเหมือนมันย้อนแย้งกันเนาะเหมือนย้อนแย้งกัน ตัวที่เข้ามาใหม่เนี่ย มันจะย้อนแย้งกับตัวพรบคุ้มครองนะครับ มาดูกันนะครับ UPOV 1991 เพิ่มหรือลดอะไรนะครับ เพิ่มความสามารถของบริษัทในการผูกขาดเมล็ดพันธุ์นะครับ ราคาเมล็ดพันธุ์เนี่ยอาจสูงถึง 200-600% เลยทีเดียวนะครับ ทีนี้ก็ส่งผลต่อราคาอาหารในประเทศสูงขึ้นนะครับ เนื่องจากต้นทุนเมล็ดพันธุ์นะครับ ลดทอนและละเมิดสิทธิเกษตรกรในการรักษา เมล็ดพันธุ์ไปปลูกต่อนะครับ ลดทอนหลักความปลอดภัยทางชีวภาพ โดยเฉพาะในผลิตภัณฑ์พวก GMO นะครับ Modern Biology นะครับ ที่สำคัญนะครับ เปิดทางให้พวกโจรสลัดชีวภาพนะครับ พวก Biopiracy ทำงานได้สะดวกนะครับ Biopiracy นะครับ โจรสลัดนะครับ ทรัพยากรชีวภาพเนี่ย Biopiracy หรือโจรสลัดทรัพยากรชีวภาพนะครับ เรียกว่าโจรเนี่ยก็ต้องมาปล้นเนาะ โจรสลัดเนี่ยจะเป็นผู้ใช้นะครับในทรัพย์สินทางปัญญา ไอตัวเนี่ยหลักเกณฑ์ที่ว่านี่แหละนะครับ ให้ตนเองนะครับได้ควบคุมผลประโยชน์นะครับ ควบคุมทรัพยากรชีวภาพนะครับ ควบคุมจากใครก็จากคนจากเรา ควบคุมจากเกษตรกรเนี่ยนะครับผู้ที่เป็นเจ้าของทรัพยากรเนี่ยครับ แล้วก็เอาก็เหมือนคนที่ไม่ได้ขออนุญาตในการแสวงหาผลประโยชน์นะฮะก็เหมือนมาจับเอาถ่ายมาจับเอาเฉยๆเนี่ยนะครับ มาจับเอาแล้วก็มาจดเป็นของตัวเอง เนาะ เนี่ยครับก็ทำให้เป็นข้อเสียเปรียบนะครับ เหมือนมาขโมยเอาว่าง่ายๆแหละนะ เปิดทางให้โจรสลัดปล้นง่ายขึ้น ด้วยการปิดการแสดงที่มาของสารพันธุกรรมออก จะได้ขอรับการคุ้มครองพันธุ์พืชใหม่ แก้คำนิยามของพันธุ์พืชพื้นเมืองทั่วๆไปเนี่ยโดยเปิดโอกาสให้บริษัทนะครับเนี่ยไม่จำเป็นต้องแบ่งผลประโยชน์นะเรียกว่าบริษัท เพราะบริษัทแค่นำมาผ่านกระบวนการปรับปรุงพันธุ์ก่อนเท่านั้นก็สามารถนำพืชพื้นเมืองเนี่ยไปใช้ประโยชน์ได้เป็นไง จับมาจับเอาง่ายๆเนาะนะ เปิดตลาดทางอ้อมให้กับ GMO ผลิตภัณฑ์พวก Modern Biotechnology นะครับให้ใช้กฎหมายตามประเทศผู้ส่งออกนะครับ โดยใช้หลัก LLP นะครับ Law Level Pressure นะครับในการ ประเมินนะครับความเสี่ยงเรื่องการปนเปื้อนและความปลอดภัยของผลิตภัณฑ์พวก GMO Modern Biotechnology นะครับผลิตภัณฑ์ที่มีการดัดแปลงทางพันธุกรรมนะครับ พืชเกษตรสินค้าประมงนะครับ พวกจุลชีพนะครับ พวกจุลชีพนะครับก็จะเป็นสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กนะครับมองด้วยตาเปล่าไม่เห็นเนาะก็พวกต้องใช้กล้องจุลทรรศน์ในการส่องนะครับ พวกเช่นพวกยีสต์โปรโตซัวแบคทีเรียไวรัสราพวกนี้นะฮะจะอยู่ในกลุ่มจุลชีพนะครับ UPOV 1991เนี่ยนะครับมาผูกขาดนะอาหารพืชและก็สัตว์รวมถึงยาพืชยาโดยเฉพาะสมุนไพรละเมิดและลดทอนสิทธิเกษตรกรในการปลูกต่อนะฮะเนี่ยทั้งนี้นะครับส่งผลทำให้ความมั่นคงทางอาหารและทางยาของประเทศสั่นคลอนนะครับ เห็นไหมครับเหมือนเขามาควบคุมนะอย่างที่บอกในตอนแรกนะครับ เหมือนมาจับทำให้มาจับเข้าไปอยู่ใน บริษัทหรือมาขโมยไปทำให้ทุกอย่างเนี่ยเขาจะควบคุมทั้งหมดเลยเนี่ยความมั่นคงทางอาหารของประเทศนะครับ คนในประเทศนะครับ สามารถมีสิทธิ์เข้าถึงอาหารนะครับ ที่ปลอดภัยและมีโภชนาการอย่างเหมาะสม อาหารจะต้องมีความหลากหลายทางวัฒนธรรมการกินที่แตกต่างกันนะครับ เพื่อที่จะมีชีวิตที่แข็งแรงทั้งร่างกายและจิตใจได้นะครับ ความมั่นคงทางอาหารนะครับ Food Security นะครับ ก็จะแบ่งเป็น 3 หัวข้อหลักๆก็คือนะครับ Physical Availability นะครับ เรามีอาหารพอ เรามีอาหารพอ มียาพอนะครับ แล้วก็ต้องดีต่อสุขภาพของเราด้วยนะครับ ต้องมีคุณภาพที่เหมาะสมนะฮะ อันที่2นะครับ Food Utilization นะฮะ การเตรียมปรุงอาหารเพื่อให้เราได้ประโยชน์ทางโภชนาการสูงสุดจากอาหารที่เรากินนะฮะ ตัวที่3นะครับ Economic Physical Access Food นะครับ เรามีสิทธิในฐานะพลเมืองของประเทศนั้นๆนะครับ ในการเข้าถึงอาหารอย่างเพียงพอนะครับ แล้วก็มีคุณภาพนะครับ แล้วก็อันสุดท้ายนะครับ Stability of Dimension นะครับ การที่เราสามารถคำนึงถึงนะครับ และวางแผนรับมือกับสถานการณ์ ที่อาจทำให้ เราไม่สามารถเข้าถึงอาหารอย่างเพียงพอและมีคุณภาพได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นความมั่นคงทางอาหารเนาะที่เราควรที่จะได้รับ ความมั่นคงทางอาหาร สิทธิพื้นฐานนะเนี่ย สิทธิพื้นฐานของความเป็นคนเนี่ยนะ มีอยู่หลักๆก็มีอยู่5อย่างเนาะ เดี๋ยวจะไล่ให้ฟังนะครับ มีเป็นของตนเองนะฮะ พอสำหรับทุกคนนะฮะดีต่อสุขภาพและสิ่งแวดล้อมนะครับ คงไว้ซึ่ง ภูมิปัญญาและความหลากหลายทางชีวภาพเนี่ย ครับที่กล่าวมาข้างต้นนะครับเกือบแทบจะทุกอย่างนะก็จะเป็นข้อสรุปนะครับ เกี่ยวกับ cptpp นะฮะ คือ ก็ความตกลงหุ้นส่วนทางเศรษฐกิจภาคพื้นแปซิฟิกนะครับ ก็เนาะก็เกษตรกรลองพิจารณาดูนะครับ ว่าเราได้รับผลกระทบมากน้อยเพียงไรนะครับ ถ้าเข้าไปนะฮะถ้าเข้าไปอยู่ในอนุสัญญานั้นแล้วนะฮะก็พิจารณาเอานะครับ ส่วนนะครับใครที่มีความคิดเห็นหรือคอมเมนต์นะครับ ก็ช่วยคอมเมนต์นะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับ ด้านล่างคลิปนะครับ นี้ก็ขอบคุณนะครับ สมาชิกทุกท่านนะครับที่ติดตามนะครับรายการคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ครับเกษตรพันล้านขอบคุณมากครับผม